สวัสดีครับพบกับผมปองแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม คุกกี้รัน OvenBreak ครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่กลับมาเล่นใหม่ หรือเพิ่งมาเล่นหรือเล่นอยู่แล้วสำหรับเออเราจะปั้นช่วงอะไรดี หรือเราจะปั้นไอเทมเกมนี้เราจะเริ่มต้นจากอะไรยังไงนะครับ ผมก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำร้านสปอนเซอร์ช่องเรานะครับ ร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมคุกกี้รันถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยสามารถติดต่อไปได้เลยนะครับ โอเค คือตอนนี้เนี่ยเกมได้อัปเดตเจ้าตัวระบบคู่ผสมแล้วก็คือแบบว่าเอ้ยมีเรียงว่าคุกกี้ตัวไหนนั้นจะได้แต้มอะไรประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จากที่ผมลองลองดูจากใน list นี้นะครับผมผมจะเริ่มจากคุกกี้ไม้แรกก่อนนะครับ ไม้แรกเนี่ยคุกกี้เนี่ยผมจะแนะนำอยู่ สี่ ตัวนะครับผม สี่ ตัวนี้จะมีความน่าปั้นเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วแต่แล้วคุณมีตัวไหนเลเวลเยอะสุดเออหรือถ้าคุณมาเล่นใหม่เดี๋ยวก็ฟังไปด้วยแล้วกันครับ ตัวแรกจะเป็นนักปรุงยา นักปรุงยาเป็นตัวหนึ่งที่แต้มค่อนข้างดีเลย แล้วก็เป็นตัวใหม่นะครับ การที่มาเป็นตัวใหม่เนี่ยนอกจากที่ว่าเออ มันเป็นตัวใหม่แล้วเนี่ย การที่เป็นคุกกี้ตัวใหม่เนี่ยมันจะมีเรื่องของโหมดกิจกรรม challenge จะเป็น challenge เปิดตัวเฉพาะตัวของมันเอง ซึ่งเราจะสามารถฟาร์มรางวัลได้มานิดๆหน่อยๆจากตรงนี้ เช่นพวกหีบคุกกี้อะไรต่างๆ อะไรพวกนั้นนะครับผม ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง แล้วก็ในแง่ของการทำสมมุติว่าถ้าใครแบบว่าเออมีทุนทรัพย์สนับสนับสนุนเกมได้เนี่ย มันก็จะมีแพ็คที่ขายแบบคุกกี้โดยเฉพาะเลย รวมถึงว่ามีกิจกรรมที่ support เจ้าตัวใหม่หน่อยหนึ่งนะครับเนี่ย ฉะนั้นเจ้าตัวนักปรุงยาคุณสามารถหาจากตรงนี้ได้ แต่มันจะมีข้อที่ต้องข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือ เจ้าตัวนี้ครับสัตว์เลี้ยงของมันเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ายิ่งเลเวลเยอะมันจะให้เลือดเยอะตามใช่ไหมครับ ฉะนั้นถ้าสัตว์เลี้ยงคุณเลเวลน้อยอะไรเงี้ย จังหวะในการเล่นนะครับมันอาจจะแบบไม่ได้เป๊ะมาก ฉะนั้นใครที่จะปั้นเจ้าตัวนี้อาจจะต้องดูเรื่องสัตว์เลี้ยงที่ต้องเลเวลอาจจะต้องเต็มไม่ก็สูงๆหน่อย แต่ผมคิดว่าถ้าทำตัวนี้นะครับมันเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำสัตว์เลี้ยงด้วย เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่ง ถ้าคุณจะทำเจ้าตัวนักปรุงยานะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นคุกกี้แครอทคุกกี้แครอทนี้เป็นแบบอันดับต้นๆเลยนะที่แนะนำน่าปั้นในช่วงนี้เพราะว่าตัวมันเองเล่นค่อนข้างง่ายนะครับตัว skill ของมันเองอ่ะแน่นอนนักปรุงยาเล่นง่ายใช่ไหมไอ้ตัวนี้คือเล่นง่ายยิ่งกว่านะครับเก็บเต็มพุ่งสไลด์อะไรง่ายมาก แล้วก็มันไม่ได้มีข้อจำกัดที่เราต้องปั้นสัตว์เลี้ยงเวลเยอะขนาดนักปรุงยาอ่ะแน่นอนสัตว์เลี้ยงเวลเยอะมันดีกว่า แต่มันไม่ได้แบบว่าจังหวะเปลี่ยนอะไรขนาดนั้น ฉะนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแมงป่องนะครับ แมงป่องก็เป็นตัวที่แต้มค่อนข้างดีเลยนะ เล่นทั้งสัตว์เลี้ยงมันเอง เล่นกับเพชรนกฟีนิกซ์ก็ได้ แต่ก็มีข้อเสียที่ว่าเออมันต้องอาศัยเทคนิคในการเล่นพอสมควรเลย ถ้าใครแบบเฮ้ยอยากได้คุกกี้ตัวที่เล่นยากๆหน่อยท้าทายหน่อย ตัวนี้ก็จะแนะนำหนึ่งในนั้น แล้วก็ตัวสุดท้ายใน list ผมจะแนะนำเป็น Butter Pretzel นะครับ Butter Pretzel นี่ถ้าแต้มโดยรวมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเท่า สาม ตัวนั้นก่อนหน้านั้นในในบางด่านแต่ผมว่าโดยภาพรวมเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเพราะว่าเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ในบางด่านเจ้าตัวนี้คือแต้มพุ่งจริง แต่ถ้าในในด่านอื่นๆอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้พุ่งขนาดตัวอื่น แต่ก็อยู่ใน list นะครับ Butter เนี่ยผมอาจจะแค่ให้คะแนนน้อยหน่อยใน สี่ ตัวนี้เพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่าหมายถึงว่าไม่ได้มีอัปเดตใหม่นะครับผมนะเออสี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมย้ำอีกทีหนึ่งนักปรุงยาถ้าคุณทำเนี่ยคุณต้องดูเรื่องสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับสี่ตัวนี้เลเวล เนี่ยเท่าไหร่ก็ได้หมายถึงว่าตัวไหนเวลเยอะก็ทำตัวนั้นสมมติว่าถ้ามาเล่นใหม่เลยเนี่ยผมอาจจะไปเชียร์ไปทางแครอทก็โอเคนะเพราะว่าตอนนี้แครอทเนี่ย เกมก็ได้มีอัพเจ้าตัวอีเวนต์ตัวนี้นะครับอีเวนต์ตัวนี้ก็แจกเจ้าตัวแครอทมีวัตถุดิบติดมาอะไรพวกนั้นนะครับแครอทเนี่ยแครอทกับนักปรุงยาเนี่ยทำเริ่มต้นเนี่ยไม่ค่อยยากมากสักเท่าไหร่เพราะว่าอย่างน้อยมันมีกิจกรรมที่ support อ่ะแครอทมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่านักปรุงยาแต่ผมว่าต่างกันไม่เยอะนะครับแต่ก็เข้าใจบางคนอาจจะคุ้นเคยกับแครอทเป็นตัวเก่าอะนะ แบบอาจจะไม่อยากเล่นอะไรพวกนั้นนะครับก็เลย อืมก็ดูไปว่าเป็นเกณฑ์หนึ่งแล้วกันถ้าใครอยากเล่นตัวใหม่เร้าใจเนี่ยเออนักปรุงยาตัวใหม่นะครับแต่ถ้าใครทำไปแล้วเนี่ยก็ดูเรื่องสัตว์เลี้ยงหน่อยแต่ผมว่าถ้าปลายทางจริงๆถ้าคุณอยากจะทำเซตที่มันเอ้ยทำแต้มเล่นได้เล่นโอเคเนี่ยคุณก็ต้องทำสัตว์เลี้ยงมันประกอบด้วยแหละนะครับแต่คือ ถ้าถ้าแบบว่าเอ้ยสัตว์เลี้ยงเราไม่สนใจไม่ค่อยซีเรียสอะไรเงี้ยอาจจะไปดูเรื่องของแครอทแมงป่องอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับหรือ Butter Pretzel ส่วนผัดสองแนะนำเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นตัวแรกคือเป็นเชสช็อกโก้นะครับอันนี้ผัดสองเนี่ยจะไม่เหมือนผัดหนึ่งผัดหนึ่งผมให้สี่ตัวเนี่ยใกล้เคียงกันใช่ไหม ผัดสองนี่ผมชี้เลยว่าเชสช็อกโก้เป็นตัวหนึ่งเป็นตัวอันดับหนึ่งในด้านของความเสถียรเลยคือมันสามารถไปได้กับหลายเซตมากๆนะครับแน่นอนว่าบางเซตมันอาจจะไม่ได้แต้มเยอะเท่ากับผัดสองบางอันแต่ผมว่าโดยรวมเนี่ยมันเฉลี่ยค่อนข้างดีนะครับคือมันแบบว่านิยามคำว่าอะไรกินกับอะไรก็อร่อยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่อร่อยทุกอย่างเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ขนาด ขนาดสมัยก่อนเพราะว่า meta patch นี้นี่เรียกว่ามีความหลากหลายมากทั้งไม้หนึ่งไม้สองในบางด่านสมมติ เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เนี่ยก็จะเป็นดินแดนนกฟินิกซ์อะไรพวกนั้นแต่แต่ผัดสองเนี่ยมันมีหลายตัวจริงแต่ผมก็ยังเชียร์ไปทางเชสโก้นะมันค่อนข้างอเนกประสงค์อยู่นะครับส่วนผัดสองลองลงมาเนี่ยนะครับก็จะเชียร์เป็น lobster นะครับ lobster นะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ lobster ผมให้เป็นรองเชสโก้อยู่นะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมแล้วก็มันเล่นค่อนข้างยากมันต้องหาจังหวะการใช้ skill เชสโก้ดีง่ายนะครับไม่ได้ยากขนาดนี้นะครับผมก็จะเชียร์ไปสองตัวนี้ถามว่าเออแล้วตัวอื่นที่ผมไม่ได้พูดอ่ะบางตัวอาจจะเป็นเซตเฉพาะทางเช่นบีดรูอะไรพวกนั้นผมก็จะไม่ได้เชียร์มากแต่บางตัวสมมติบูพายซินนามอนอะไรถ้าคุณมีเลเวลเต็มแล้วตัวพวกเชสโก้แบบ lobster คุณเวลน้อยแบบน้อยจริงๆแบบเวลสามเวลสี่คุณก็ใช้ตัวสิบห้าไปก่อนก็ได้ อ่าเว้นกรณีถ้าผัดแรกคุณยังไม่เต็มก็ไปทำผัดแรกก่อนแล้วถ้าผัดแรกเต็มผมว่าอาจจะต้องดูเรื่องของผัดสองไว้ก็ดีนะครับส่วนสมบัติเนี่ยสมบัติผมจะเชียร์เป็นสองรูปแบบคือสมบัติทำแต้มกับสมบัติอเนกประสงค์สมบัติทำแต้มก็จะเป็นสามอันนี้ก็ได้แก่จรวดโก่งยาแล้วก็เจ้าตัวไข่ไดโนเสาร์นะครับสมบัติทำแต้มเนี่ยคุณจะใช้อันไหนก็ได้ในอันนี้ผมว่ามันใกล้เคียงกันบวกลบต่างกันไม่เยอะมากอ่ะแน่นอนบางด่านบางที่เนี่ยจะมีสมบัติทำแต้มเฉพาะทางที่ดีกว่าแต่ผมว่าสามอันนี้มันค่อนข้าง เขาเรียกว่านะเสถียรนะครับไปได้ง่ายกับหลายๆเซตดีเออแล้วก็อย่างบางอันเนี้ยเจ้าตัวโก่งยางเป็นสมบัติใหม่มันก็จะฟาร์มหาง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีตู้แยกอะไรของมันเองส่วนต่อไปเป็นสมบัติที่เรียกว่าสมบัติที่ผมว่ามีติดใน ไอ ดี ไว้อาจจะได้ใช้แน่นอนนะครับผมนะก็คือเจ้าตัวสมบัติ ลายแทงนะครับลายแทงก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสมบัติเครื่องยนต์นะครับอาจจะได้ใช้ในบางสถานการณ์บ้างนะครับบางดาบบางเซตเวลามีตัวใหม่ๆมาอะไรเงี้ยบางเซตมันต้องใช้ลายแทงก็ต้องมีอันนี้ประกอบไว้ นะครับผมนะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะเอาแบบไหนถ้ามีเครื่องยนต์มันก็ช่วยให้คุณเล่นได้ง่ายขึ้นอะไรพวกนั้นด้วยนะครับ ถัดไปเนี่ยในแง่ของการปั้นคุกกี้และสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับ สิ่งแรกเลยที่คุณต้องทำทุกวันเลยนะครับ คือคุณต้องเก็บเพชรไว้เปิดหีบทองเนี่ยทุกวันเลยนะ คือหีบทองเนี่ยนอกจากการรอเวลาให้มันเต็มแล้วเนี่ย คุณยังสามารถใช้เพชรซื้อโควต้าการเปิดได้วันละห้าครั้งสูงสุดนะครับ คุณต้องเก็บเพชรไว้เปิดเจ้าตัวนี้ทุกวันนะครับ คุณต้องเผื่อไว้เลยสมมติเดือนหนึ่งมันสามสิบวันก็คือคุณต้องมีเพชรสำรองไว้ หมื่นห้าพัน สำหรับการเปิดหีบทองเท่านั้น อันนี้ย้ำอีกทีว่าบังคับว่าต้องเปิดทุกวัน ถ้าคุณไม่ได้เป็น ไอ ดี ที่สัตว์เลี้ยงและคุกกี้เกรด epic เต็มทุกตัว คุณต้องเปิดอย่างนี้ทุกวันนะครับ และถ้าคุณมีเพชรส่วนเกินเหลือจากการเปิดหีบทองแล้ว เราจะเพชรไปลงกับคุกกี้สัตว์เลี้ยงหรือสมบัติดี ผมให้เชียร์ไปทางคุกกี้และสัตว์เลี้ยงมากกว่าสมบัติ เพราะว่าสมบัติถึงแม้เราจะทำไปเนี่ย เวลามีสมบัติอะไรใหม่ๆมาเนี่ย มันมีโอกาสเจออันเดิมซ้ำอยู่นะครับ อันที่ตันแล้วอะไรอย่างงี้ ซึ่งซ้ำเนี่ยมันก็อ่ามันพอไปทำตีสลักได้ แต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากขนาดนั้น เมื่อเทียบกับการที่คุกกี้และสัตว์เลี้ยงเต็ม คือถามว่าทำไม เพราะว่าเวลาคุกกี้และสัตว์เลี้ยงเต็มนั้น เราจะไม่เจอตัวนั้นซ้ำอีกเลยนะครับ อืม สมมติว่าผมมีคุกกี้เกรด epic เนี่ย สมมติใน อ่า สมมติในเนี่ยผมเต็มแล้วทุกตัวขาดฉลามเชอร์เบตตัวหนึ่ง ผมจิ้มฉลามเชอร์เบต ผมก็จะสุ่มออกแต่ฉลามเชอร์เบต สมมติว่าตรงเนี้ยผมขาดแค่น้องผักกับฉลามเชอร์เบต ผมก็จะสุ่มเจอแค่ผักแล้วก็ฉลามเชอร์เบต ถ้าในตู้มันล็อกมีเท่านี้นะครับ อืม ระบบของเกมนี้จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคุกกี้ สมมติคุกกี้เกรด common อ่ะ เกรดขาวเนี่ย เรามีเต็มหมดแล้วทุกตัวนะครับ แล้วถ้าเต็มหมดแล้วทุกตัวเวลาเราสุ่มพวกนี้เราจะได้อะไร เราก็จะได้เป็นตัวตัวที่ซ้ำนี่แหละ แต่ซ้ำแล้วจะได้เป็นเงินเพิ่ม แต่ถ้าเป็นตัวเกรดที่ epic rare common อะไรที่มันยังไม่เต็มมันจะออกพวกนั้นก่อนนะครับ สมมติถ้าไม่เต็มหมดเลยมันก็สุ่มทุกตัวแหละ อะไรประมาณนั้น อ่ายกเว้นบางหีบอะไรเงี้ยอาจจะเน้นออกที่ตัวตัวใดตัวหนึ่งก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ กลไกสัตว์เลี้ยงและคุกกี้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคุณกะเล่นเกมนี้ระยะยาวเนี่ยการเปิดสัตว์เลี้ยงให้เลเวลเต็มเนี่ยมันจะทำให้คุณหนักของเต็มเร็วมาก เพราะว่าในเกมนี้ครับมูลค่าของคุกกี้เมื่อเทียบต่อหนึ่งหน่วยเนี่ยมันจะแพงกว่าสัตว์เลี้ยง ฉะนั้นการเอาเพชรไปเปิดสัตว์เลี้ยงมันได้จำนวน สี่สิบ ชิ้นเท่ากันเนี่ยมันก็จะถูกกว่า แต่มันจะเป็นแนวทางที่น่าเบื่อมาก เพราะว่าถ้าว่า ไอ ดี คุณจะมีแต่สัตว์เลี้ยงเลเวลเยอะ ฉะนั้นก็อยากให้ลองชั่งใจเรื่องของการทำคุกกี้และสัตว์เลี้ยงดูนะ แต่ผมว่าถ้าไม่ซีเรียสอาจจะลองกระจายกระจายเปิดคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงสลับสลับกันไปก็ได้นะ ประมาณนี้ส่วน potion ในเกมนี้ผมเชียร์ว่าให้เอาไปลงกับคุกกี้นะ อย่างที่บอกไปมูลค่าของคุกกี้เกมนี้มันมากกว่าสัตว์เลี้ยง ฉะนั้น potion เนี่ยมันให้ค่าเท่ากันหนึ่งหน่วย เอาไปลงที่คุกกี้ก็เป็นตัวเลือกที่ผมว่าผมเชียร์ไปทางนี้ซะมากกว่านะครับ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะ ไว้เจอคลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ